สวัสดีครับผมนักล่าแห่งบ้านดงครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 สิงหาครับ เนี่ยชุดใหม่ที่ผมปลูก ชุดเนี้ยผมเก็บพันธุ์ชุดนี้ผมจะเก็บไว้เองครับ เพราะว่าผม ยังไม่มีเมล็ดที่จะปลูกปีหน้าเลยครับ ก็เก็บที่ผ่านมาก็ เก็บ แบ่งเพื่อนไปหลายคนก็ตัวเองยังไม่ได้เก็บนะครับ ชุดนี้ก็จะไว้อยู่ที่ 4 แถวนะครับ ไว้อยู่ที่ 4 แถวแล้วก็ นอกนั้นก็เก็บไปขายตลาดครับ ดู ชุดที่ไว้เมล็ดพันธุ์ครับ อย่างตัวนี้ก็ถ้าไว้เมล็ดพันธุ์ก็ 80 เซน นี่กำลังเริ่มเก็บครับ เริ่มเก็บโคนครับ นะครับ เริ่มเก็บแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นพันธุ์ ผสมมาอีกรูปแบบหนึ่งที่มัน ตัวนี้น่าจะได้มาจากถั่วหางหนูครับดูขนาดว่าเขาสุกเขาก็ยังแตกต่างครับ เขาจะอมเขียว แบบขาวอมเขียวดูความแตกต่างจากตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ยาวครับอันเนี้ย ตัวนี้เป็นพันธุ์ที่ผมปลูกเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้วฮะที่ตัวนี้ยังไม่ได้พัฒนาขึ้นมาอีกครับ มันจะออกมีตัวนี้แล้วก็ตัวพันธุ์เนื้อที่ยังอยู่คือผมยังไม่ได้คัดไล่ มันจะให้ดูความแตกต่างของเขาเนี่ยลูกสุกนะครับ เนี่ย ครับสำหรับชุดนี้มันอยู่กับ ของยายผม เป็นคนปลูกก็ไม่ได้พัฒนาขึ้นนะครับยังเป็น 6 ปีที่แล้วอย่างร่องฝั่งเนี้ย เนี่ย ตัวนี้มันจะออกขาวนิดนึงครับเนี่ยอย่างตัวนี้ถ้าจะเก็บก็เก็บวันนี้ฮะตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เกือบจะ70นะครับอย่างตัวนี้ครับ อย่างตัวนี้ก็เก็บได้วันนี้ครับตัวนี้ก็70 กว่าครับ ดูฮะ เมล็ดพันธุ์ อันนี้เป็นชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ผมผ่า ไล่มาเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นชุดที่ผมแบ่งให้เพื่อนนะครับ สำหรับร่องข้างสุดเนี่ย แต่ก่อนผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับผมก็ปลูกเว้นว่าพันธุ์มันยาวผมก็เพาะ คัดสายพันธุ์มาเรื่อยๆครับ ผสมกับลำพองมาเรื่อยๆคัดเอา ตัวที่ออกขาวตัวจริงของลำโขงเขาจะเขียวปิดเลยครับ ตอนที่ผมเอามาใหม่ๆเมื่อ เกือบ 10 กว่าปีที่แล้วนู่นครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะมาพัฒนาสายพันธุ์ได้ง่ายๆครับ ต้องผสมไล่คัดเอาตัวที่เขายาวสุด แล้วก็คัดไล่มาไล่มาครับ เนี่ยฮะ ดูว่าผมให้ดูเขาก็ดกอยู่นะครับเนี่ยทั้งสองข้าง มีแต่ลูกถั่วทั้งนั้น เนี่ยครับ ชุดนี้ก็มีแต่80 เซนฮะถ้าไว้พันก็70 80ตัวยาวก็อย่างตัวนี้ก็80นะครับก็ไว้พันนะฮะ เพราะชุดนี้ไม่ได้แบ่งเพื่อนนะครับชุดสี่ร่องเนี่ยผมจะเก็บไว้ ปลูกเองปีหน้าครับชุดที่จะแบ่งเพื่อนนี่เป็นชุดที่กำลังปลูกฮะที่ลงคลิป ที่ว่าวันที่9 สิงหานะครับชุดนั้นนะผมจะไว้ทั้งชุดเลยนะครับ ผมจะไว้ทั้งประมาณ3ไร่กว่าๆเอ้ย3งานกว่าๆนะครับ นะฮะก็ถือว่าดกได้นะครับ ลูกถั่วล้วนๆครับ เนี่ยครับ นะครับ ก็อย่างตัวที่ผมว่าตัวนั้นนะฮะ เนี่ยผมจะเริ่มพัฒนาสายพันธุ์มีเพื่อนที่มาจากอุบลครับที่เข้ามาในบ้านเขามาถึงบ้าน ตอนนั้นเมล็ดพันธุ์ของนักล่าชุดปัจจุบันนะที่แบ่งเพื่อนหมดพอดีครับ ผมก็เลยเอาที่อยู่กับยาย แบ่งให้เพื่อนไปนิดหน่อยได้เอาไปทำพันธุ์นะครับ ก็ถ้าเพื่อนที่อุบลได้ดูก็ไปลองดูว่าไอ้พันธุ์ออกเขียวปิดเนี่ยครับเขียวแบบ อม เขียวออกเหลืองๆนิดๆเนี่ย ยาวเหมือนกันครับสวย ก็ลองดูว่ามันมีติดไปไหมครับที่ผมแบ่งไปให้เพื่อนที่มาเยี่ยมบ้าน ที่มาจากอุบลนะครับ ก็ลองปลูกดูแล้วว่ามันจะมีติดมาไหมครับถ้าติดก็ลองเอาเก็บ ตัวผมก็จะเก็บเอาไว้ พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมานะครับ ก็พอได้นะครับดกก็ ไม่ต้องคุยอะไรมากมายครับคลิปก็มีเพื่อนสนใจก็ดูครับ ก็ ชุดที่จะแบ่งที่ผมปลูกเมื่อวันที่9สิงหานั้นก็น่าจะอีก2เดือนกว่าครับ ก็กะว่าปลูกก็เป็นฤดู หน้าหรือหน้าแล้งนะครับเพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็คงจะไม่แนะนำให้ปลูกครับพันธุ์ตัวนี้ครับ อย่างตัวนี้80เซนฮะดูให้ดูนะครับ เก็บวันนี้เก็บได้นะครับตัวนี้นะ เก็บได้นะแข็งโป๊กเลยครับเนี่ยหน้าฝนนะหน้าฝนไม่มีปัญหาครับตัวนี้ครับ แต่ถ้าหน้าแล้งเนี่ยน้ำไม่ถึงจะปลูกครับถ้าเพื่อนไม่มีแหล่งน้ำเนี่ยไม่ต้องปลูกครับเพราะเขายาวไปใหญ่มันไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว อย่างตัวนี้ก็เก็บขนาดเก็บพรุ่งนี้ครับ ชุดนี้ก็จะเก็บไว้ ปลูกเองครับเพราะนักล่ายังไม่มีเมล็ดนะครับ ก็ทำความเข้าใจเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาอยากได้เมล็ดพันธุ์ต้องเข้าใจนะครับว่า นักล่าเนี่ยไม่ได้ปลูกเมล็ดขายนะครับก็เห็นมีเพื่อนสนใจผมก็เลยเก็บไว้เยอะกว่าเดิมอย่างเงี้ย ก็แบ่งเพื่อนไปครับ ต้องเข้าใจว่าผมไม่ได้ปลูกเมล็ดขาย อย่างตัวนี้โหตัวนี้เกือบ90เซนมั้งครับ ยาวมาก ถ้าพูดถึงว่าเรื่องดกเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ สุดยอดเลยแล้วครับ <laughs> อย่างช่วงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ถั่วแพ้เงินครับ ที่ตลาดขาดตลาดครับ แต่ผมก็จำเป็นต้องไว้พันธุ์นะครับ อย่างตัวนี้ถ้าเก็บก็เก็บวันนี้ครับ ก็อยู่ที่ประมาณ72 73ครับ มันได้เปรียบมากๆครับ ถั่วพันธุ์ลูกผสมตัวนี้นะครับ เวลาเอาไปตลาด ตอนนี้ ถ้าเทียบกับลำพองลำพองเขาต้องใส่ถึง 18 ลูก หรือ 20 ลูก 20 บาทนะครับ ของผมใส่ 14 ลูก 20 บาท ตอนนี้ตลาดครับไม่มีครับ เพราะว่าช่วงฝนตกในทุกคนรู้ดีครับว่า แล้วดูแมลง แล้วก็พวกเพี้ยสนิมเนี่ยครับ สุดยอดครับ คนทำถั่วก็รู้ดีครับ ก็ดกอยู่นะครับ ช่วงนี้ลำบากมากฮะบ้านผมฝนตกทุกวันเลยครับ ดูครับมีแต่ลูกถั่วนะฮะ ก็